ตื่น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 
เถิดชาวไทย
แม่ค้ากาแฟรีวิวกาแฟครับนอนทั้งวันเลย <laughs> กาแฟปลอมวะนี่
กินกาแฟแล้วนอน
โอ้อะกินแล้วต้องนอนเป็นกาแฟที่แบบกินแล้วบำบัดนะ
บำบัดจิตบอก
บำบัดจิต
เอาอะไรจ๊ะ
เอาคอฟฟี่จ้ะ
คอฟฟี่นะคะ เอาแบบดีดหรือไม่ดีด
เอาแบบ โดย
กงยูนจ้ะ ล่าสุดเป็นกงยูน
ลี่ก้งอยู่ก็ว่าอยู่
กงยูใครแน่นอนกงยูแบบ
เอาชาเขียวด้วย
เอาดีนะบ่ได้เลยเนาะ
เรามีแผน
อันนี้ครับผมมากินกาแฟ คือผ่านบ่ได้นะครับร้านนี้นะครับเพราะว่า กาแฟบดปานใดดอก คนขายน่ารัก
ให้น้ำตาลเพิ่มก่อน
เฮ้ย เผลอๆได้กินฟรี
บ่ได้
บ่มีผลบ่รุ่นนี้ว่าบ่มีผล
ผู้บ่าวกรุงเทพไปใช้เมืองมันบ่
ผู้บ่าวกรุงเทพเมื่อไรได เปลี่ยนเบิ่งเน่ลองเปลี่ยนเบิ่งเน่ เปลี่ยนเบิ่งเน่ลองเปลี่ยนเบิ่งเน่มาแล้วมาแล้วกาแฟเจ๊อุ้มขายดีขายดิบขายดิบขายดีขายจนหลับจนนอนกินแล้วหลับทั้งวี่ทั้งวัน
ไปเลย เราไปเลย
คนขายกินแล้วหลับอ่ะ
คนขายก็นอน
แมนแมน มารีค่ะ ไปใส่ท่าน ทำงานทั้งใด
ขายของครับ
โอ้
กินน้ำบ่เอกกี้
โอ้ยเลย
เดี๋ยวมา
ไว้ภาพยนตร์ หนังอะไรจ๊ะ
หนังควาย
ไว้
เอาไหมหนังควาย
มัดละทำไม
มัดละ20 บาท
มัดละ20 บาทดูสิ
ดู
เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมีย
ควายตัวเมีย
ควายตัวเมียอายุประมาณเท่าไหร่นี่
ควายตัวเมียประมาณ20 ปี
โอ้อายุประมาณ20 ปี มีเขาไหม
ไม่มีเขา
โอ้ แล้วหนังควายดอนไม่มีเหรอ
หนังควายดอนยังไม่เกิด
ไม่ยังไม่เกิดใช่ไหม ฉันจะเอาเพราะว่ามันเป็นควายตัวเมียอายุ20 ปีฉันจะกินฉันจะไปจีฉันชอบมันเคี้ยว
มันอ่อนๆ
มันกรุบกรับกรุบกรับดีฮะนะมันนุบนับนุบนับดีฮะนะ จัดไปจ้ะ
ฉันจะกินกินจ้ะกิน
กินกินสิจ้ะ
เออกินสิจ้ะเอาสองอันเลยจ้ะ
เอาแซลวิสแซลวิส
ซาเวตอันแล้วก็อโลด้วยสิคะ
ก็ได้กินเขามา
บาทจ้ะ ไปไหนกันมาเนี่ย
เอารถไปเปลี่ยนเบรกให้พ่อใหญ่ รถ สายเบรกมือมันรุด มันขาด
ก็นี่มา เกียร์
โอ้
เข้ายาก
นางเค็มเจ้า
หอมมาก
กินที่คุณเคย อุ้ยนัวขนาดอุ้ย นางควายเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำเจอุ่มนี่ดีกว่า
กินที่คุณเคยไป
ดมหนังเค็มแล้ว กินที่คุณเคย ฮานามิเลย
กินไหมคุณผู้ชม
แซ่บเลย อุ้ยแค่กินก็ชื่นใจแล้ว อย่านับภาษายังสิได้จี มาเดี๋ยวจ่ายเงินเขาเท่าไหร่
แม่แล้ว
อันนี้40ค่ะ
40 ของ
ของยายรอนเท่าไหร่ไม่รู้ถามเราเลย
คุณเท่าไหร่คุณ
ควาย40
ควาย40ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ควาย40 เป็น 80ใช่ป่ะ
ของค่อย 40
แซนด์วิช
40สองอย่าง
ใช่ใช่
เป็น800
ควาย เป็นแปด
ควายตัวละ20
อ๋อถ้าต่อไปมีหนังควายวัยรุ่นอย่าลืมโทรนำนะ
แล้วเรียก ไอ้เอกกี้เลยนะ จะชอบใช่ไหมอ้อเลย
ใช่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 
แหมมันชอบของอ้อ
จะชอบหนังควายอ่อนๆ เพราะที่บ้านมันมีแต่หนังควายเหี่ยว
เหี่ยว มันไม่ได้เหี่ยวนะ
โอ้เขาอยู่นี่เนาะ
เดี๋ยวตบให้เลยนะ
ควายแก่อยากกินยาอ่อนนะ
เนาะใช่ มันหน้าเด็กเลย มันหน้าเด็ก
โอนเงินไปก่อนเนี่ยโอนผิดโอนถูกโอนให้เขา8 บาทเอง
เนาะมันถูกใจเลยหน้าเด็ก มันหน้าเด็กนะ
โอนให้เขา8 บาทเอง
จะบอกให้ โอ้ยดูที่หน้ามันเด็กๆเลยนะ เมื่อตอน16นะเห็นไหมตอนวิ่งตามทุ่งนาทุ่งไร่นะ เอกกี้นะ
อู้บักโม่ไปอ่ะ
โมลัน
หน่วยแล้วทำไม
วันละ10 บาท15 บาท
ไหนหน่วยละเท่าไหร่
ข้างหน้า15 บาท
ข้างหน้า15
ข้างหลัง10
ข้างหลัง10
ข้างหน้า5ข้างหลัง10ไป
ข้างหน้า5ข้างหลัง10
ถามสายครัวนำไหมอยากได้ยังได้ข้างหน้าหรือได้ข้างหลัง
คือ เฮามาอยู่ทางหลังเฮาจับทางหน้าได้บ่
แล้วแต่
หน่วยละ10 บาทเอาไปพากินเหรียญจากหน่วยหนึ่งเลย ตัวได้15ตัวได้10ยาย
ข้างหน้าไงข้างหน้าเห็นข้างหน้า
อันนี้
ข้างหน้า15ข้างหลัง10มันบอกไง
อ๋อเอา15ดีกว่า
หน่วยนู่นเลือกเอาเลย
นี่มาแตงโมอย่างไรนี่
อันนี้สีเหลืองนะจ๊ะเหลือง
ฮะ
บ่แดงบ่เอาเงิน
บัวแดงบัวเอาเงิน
อันนี้เหลืองนะจ๊ะ
รับประกัน
รับประกัน
ตัวนั้นเหลือง
เอาแม่
อันนั้นเหลือง
ตัวนี้แดง ตัวนั้นเหลือง
แดงเอาแดงมาแดงกับเหลือง
อืม
อันแรกเหลืองเหรอ
อยู่น้ำกันนี่แหละแดงกับเหลืองเอามา กันได้ซื้อแล้วเป็นแนวนี้ลูกไฟ
โอ้ ใหญ่
8กับอีก30เป็น110 บาทเนาะ
โอ้ยซื้อต่อปีนึงก็ซื้อแค่นึง
ไว้
เอาแล้ว
ไว้ คือว่าจากสันละ คนเยอะแยะ
เอาใส่กี้ใส่กี้
จ้ะเป็น110 บาทที่นี้
ที่นี่ ที่มา
มึงเอาไว้แต่เงินมึงหันบ่จักเงินเฮ็ดงานบ่จักเงินดีกงอยู่
ป้าโจ้
สาธุ
ปุ้ยดูหน้ามันเด็กกับมุ้งแตงโมเลยโอ้โห
พายุเข้า
ถือหวยร่ำรวย ไปแล้วนะจ๊ะ
โอ้ย ไปเลย
ไม่ใช่โอนเงินไปแล้วนะ
คือเราบอก
โหได้เงินแล้วไปเลยวะสันปาดเลยค่ะ
เลยเหรอ
โอ้
ดูเฮ็ดงานที่ได้เลย ที่เดิม
กลับมาที่เดิมแล้ว วางนั้นไปกสม
แหล่งนี้ที่รวมจิต
เออ มีหลายหลายหมอง ขอบคุณนะจ๊ะคนสวยกาแฟนี้กินแล้วหลับฝันดีทุกวันนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ฝันเห็นคนสวย
<laughs> กินแล้วดีดกินแล้วเข้มคนสวยคนงาม
กินแล้วดี
คนงามขาย
กินแล้วดี
กินแล้วหลับ ไปไป
ไป
ได้บ่ได้เสียเงินบ่ทันบาท
แม่มึงได้เสียเงินมองนั้นโลดถ่ายคลิปอยู่ ตายโลด ไปกลับบ้านเฮา